เมื่อกยทเราส่งเสริมให้มีการซื้อขายยางตามมาตรฐานสวนยางยั่งยืนเนี่ยค่ะกยทก็เอาตลาดกลางเนี่ยค่ะเข้ามาช่วยในการทำตลาด โดยที่ผู้ซื้อเนี่ยก็สามารถที่แจ้งความประสงค์นะคะมาที่ฝ่ายเศรษฐกิจยางที่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะจับคู่สัญญา ผู้ขายก็มั่นใจว่ามีที่ไปแน่นอน ผู้ซื้อก็มั่นใจว่ามีสินค้าแน่นอน ณตอนนี้นะคะเรื่องของสวนยางยั่งยืน เรื่องของมาตรฐานสากล เรื่องของการตรวจสอบย้อนกลับถึงแหล่งผลิตนะคะเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ในเขตอีสานบนเราเนี่ยพื้นที่สวนยางเนี่ยที่ได้รับรองมาตรฐาน เอฟ เอส ซี เนี่ยประมาณสัก เจ็ดพัน ไร่
ค่ะ
นะครับในเรื่องของการผลิตเนี่ยเราก็ไม่อยากผลิตให้เกินความต้องการของตลาด เพราะฉะนั้นถ้ายังมีผู้ประกอบการต้องการยาง เอฟ เอส ซี เราก็จะผลิตตามความต้องการ ถ้ามันมากกว่าความต้องการ มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของราคาตามมา ไม่ว่าจะเป็น จี เอ พี หรือ เอฟ เอส ซี หรือมาตรฐานอื่นเนี่ยนั่นเป็นการปรับปรุงคุณภาพ